สวัสดีครับ อยู่กับผมยุทธยิ่งเจริญนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้จะมาดูหน้างานนะครับ ดันดินนะครับ ดันโดย L 3608นะครับเนี่ย คูโบต้า4สูบ36แรงม้านะครับ กำลังจะดันดินนะนี่ครับ FC ครับนี่ นี่ครับ FC ยกนิ้วโป้หน่อยยกนิ้วโป้หน่อย เนี่ยกด ไหนไหนนิ้วโป้หน่อยเร็วขอนิ้วโป้หน่อยกดไลค์กดไลค์ครับ FC ครับอ๋อนี่มีแต่ FC เลยนะ FC ตัวน้อยครับ FC ตัวน้อยนะครับ มาดูงานดันกันต่อเลยครับ L 3608คูโบต้า36แรงม้านะครับ งานดันนะครับนี่ ดันแบบสบายๆเลยครับ ดันแบบคล่องๆที่แคบๆนะครับ เหมาะแก่การดันนะครับที่แคบๆ เจ๋วเลยครับนี่ดัน ที่แคบๆเข้าได้สบายครับ เดี๋ยวรถมาแล้วครับมาโบกรถต่อครับนี่ครับ เดี๋ยวโบกรถแป๊บหนึ่งครับ ถอยมาถอยมา บอกรถแป๊บหนึ่งครับให้ถอยมาครับ FC ก็ มารอนะครับ ไม่มีอะไรแจกแล้วครับ FC นี่ FC มาเป็นโขยงเลยครับนี่ FC ของเราครับนี่ สงสัยต้องทำเสื้อแจกแล้ว FC อย่ามาอย่ามาเดินหน้าที่เดิน เดินหน้าไปเดินหน้าไป โอ้เดินหน้าก่อน ชิดขวาหน่อยเบียดขวาเบียดขวา เบียดขวาเบียดขวา เบียดขวา เดินหน้าไหม ครับ เดินเดินเดิน เดินหน้าจิ้มไปนู่นแล้วชิดนี่ อ๋อหม้อก๋วยเตี๋ยวนะนี่ ไม่รู้จะอร่อยหรือเปล่าคงไม่อร่อยแล้วครับหม้อก๋วยเตี๋ยวนี่ มีแต่ควัน นี่มาทางนี้ ชิดนี้เลย เฮ้ยเฮ้ย พอพอพอ ตีละพอ ยกเลยยกเลย เดี๋ยวแจกตั๋วแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยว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 ดึง นะครับแจกตั๋วนะหม้อก๋วยเตี๋ยวนะครับนี่ หม้อก๋วยเตี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวไหม FC นี่จะเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวนี่ หม้อก๋วยเตี๋ยวนี่คนละชาม
พี่ไปหาข้าวมาดิ
นี่ครับ FC ครับนี่ โอ้ตัวน้อย FC ตัวน้อยครับ ขอจบคลิปไว้กับ FC ตัวน้อยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องยุทธยิ่งเจริญด้วยนะครับ สวัสดีครับ